เนื่องในโอกาสวันครูวันที่ 16 มกราคม 2565 ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ผมขอน้อมมุทิตาจิต และแสดงกตเวทิตาคุณ แด่ครูผู้การุณแก่ศิษย์เสมอมา พร้อมทั้งขอแสดงความระลึกถึง และความปรารถนาดีมายังครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านทั่วประเทศ ครูเป็นผู้จุดประกายความคิด อบรมสั่งสอนวิชาความรู้ เพื่อให้ศิษย์เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ คุณธรรม และมีจิตสาธารณะ รวมทั้งมีความรับผิดชอบต่อสังคม รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพ ของทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ โดยมีเป้าหมายให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาขับเคลื่อน โดยภูมิปัญญาและนวัตกรรม ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี โดยเฉพาะการพัฒนาการศึกษาของชาติแบบองค์รวม เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย ให้ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ 21 ที่มุ่งเน้นการสร้างครูยุคใหม่ และผู้เรียนที่ใฝ่เรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต รวมทั้งพัฒนาในด้านต่างๆ เพื่อให้มีความพร้อมในการดำเนินชีวิตในโลกยุควิถีใหม่ ปีพุทธศักราช 2565 นี้ ผมขอมอบคำขวัญวันครูครั้งที่ 66 ว่า พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคต ด้วยตระหนักถึงการพัฒนาครู ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการพัฒนาการศึกษาของชาติ ให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะที่เหมาะสม สอดคล้องกับรูปแบบ การเรียนการสอนในยุคปัจจุบัน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผล สามารถถ่ายทอดให้ศิษย์มีความรู้และทักษะที่จำเป็น เกิดการเรียนรู้คิดริเริ่มสร้างสรรค์ พัฒนาสิ่งใหม่ ผมขอเป็นกำลังใจให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่มุ่งมั่นทุ่มเท แรงกาย แรงใจ ในการทำหน้าที่อำนวยความรู้แก่ศิษย์เพื่อให้ศิษย์เติบโตเป็นอนาคตของชาติ ที่มีคุณภาพคุณธรรม และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และประเทศชาติต่อไป เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ 66 พุทธศักราช 2565 ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านนับถือ ตลอดจนเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โปรดอภิบาลประทานพรให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ประสบแต่ความสุขสวัสดี มีความเจริญ มีพลังกาย พลังใจที่เข้มแข็ง มีความก้าวหน้าในหน้าที่ราชการและสัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการโดยทั่วกัน